สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้ำใจพระเครื่องนะคะ ใน EP นี้เป็น EP ที่ 89 นะคะ ที่เราพบกัน มาพบกับพระเครื่องสวยๆนะคะ ถูกใจศรัทธาองค์ไหนก็ทักมา สอบถามกันได้นะคะ ขอชมเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ ID Line YUYU 369789หรือจะโทรพูดคุยกับเจ้าของพระก็ 0925145646 นะคะ ของเรายังเป็นกติกาเดิมนะคะ คือ 2 รายการขึ้นไป เราจะจัดส่งให้ฟรีทั้งระบบโอนแล้วก็เก็บปลายทาง ถ้า 1 รายการก็ ค่าส่ง 50 บาท ยังไงแอดมินก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้แอดมินหน่อย เป็นกำลังใจให้ช่องน้ำใจพระเครื่องนะคะ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาด การติดตามของเรานะคะ จะได้มีพระรายการใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้เลือกชมเลือกเช่ากันได้ตามอัธยาศัยนะคะเริ่ม รายการ ที่ 1 กันเลยนะคะ ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะรายการที่ 1 จะเป็นรายการละ200 บาทนะคะ วันนี้รายการละ200 บาทเรามีทั้งหมด16 รายการนะคะ เริ่มรายการที่1นะคะ รายการที่ 1 จะเป็น พระเนื้อดินขี่นกยุคต้นของหลวงพ่อปานค่ะ พระเนื้อดินยุคต้นหลวงพ่อปานนะคะ200 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่2รายการที่2เป็นพระเนื้อดินนะคะ ยุคต้นนะคะขี่นกเหมือนกันนะคะ ของหลวงพ่อปานค่ะ องค์นี้เนื้อสวยมากเลยอะ200 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่3ค่ะ องค์นี้เป็นพระเนื้อดินขี่หนุมานยุคต้นหลวงพ่อปานค่ะ200 บาทค่ะ รายการที่4ค่ะ รายการที่4เป็นพระเนื้อดินขี่สิงห์ องค์นี้เป็นของหลวงพ่อผาดนะคะกลุ่วัดดงตาลลพบุรีค่ะ พระเนื้อดินขี่สิงห์นะคะ200 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่5ค่ะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ เนื้อผงพุทธคุณยุคต้นหลวงพ่อกวยค่ะ200 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่6นะคะ รายการที่6เป็นพระสมเด็จฐานสิงห์หลังยันนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ องค์นี้200 บาทค่ะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7จะเป็นพระสมเด็จ ปกโพนะคะ ฐานบัว2ชั้น หลังเป็นปลาดุก2ตัวนะคะ หลวงพ่อกวยออกวัดหนองอีดุกนะคะ สภาพสวยเดิมเลยองค์นี้สวยจริงๆ นี่ค่ะ ออกวัดหนองอีดุกค่ะ200 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่8นะคะ รายการที่8เป็นพระขุนแผนหลังกุมารทองนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ200 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่9ค่ะ เป็นพระขุนแผนเช่นกันนะคะ หลังกุมารทองหลังยันค่ะ องค์นี้ เนื้อจะออกสีเหลืองนวลๆนะคะ ขุนแผนหลังยันค่ะ200 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่10เป็นพระขุนแผนขี่ไก่หลวงพ่อกวยค่ะ200 บาทค่ะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่11นะคะ รายการที่11จะเป็นพระสมเด็จตกโพเนื้อผงน้ำมันนะคะ องค์นี้ หลังติดสิงสวยๆเลย มีมาพร้อมกรอบเลยนะคะ เนื้อผงน้ำมันหลังติดสิง200 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่12นะคะ รายการที่12เป็นพระสันเนื้อดินเก่าๆค่ะ200 บาทค่ะ รายการที่13เป็นพระสันนั่งข้างเม็ดนะคะ เก่าๆ200 บาทค่ะ รายการที่14เป็นพระปิดตาพิมพ์จิ๋วนะคะ ของหลวงปู่ทิมออกวัดบ่อวินค่ะ องค์นี้นี่นะคะ พิมพ์จิ๋วค่ะขยายให้ดู สวยด้วย องค์เล็กๆค่ะ วัดบ่อวินนะคะ200 บาทค่ะองค์นี้ ต่อไปค่ะ รายการ ที่15นะคะ เป็นพระปิดตา ปู่เอี่ยมนะคะ วัดโคนอนนะคะปี2515หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีปลุกเสกพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ มาพร้อมกล่องเลยนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดู ก่อน เอาแกะยาก <laughs> ใจเย็นนะคะ นี่ค่ะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดโคนอนค่ะ มาพร้อมกล่องเลยนะคะ200 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่16ค่ะ รายการที่16เป็นพระสมเด็จเก่าๆนะคะหลังติดพระผงสุพรรณค่ะ200 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรายการ ละ300 บาทนะคะรายการ300 บาทเรามีอยู่10รายการนะคะ เริ่มรายการที่1ค่ะ รายการที่1จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะหลังพระศิวลี ใส่ตลับพร้อมใช้เลยของหลวงพ่อกวยค่ะองค์นี้ ด้านหลังเป็นพระศิวลีนะคะ300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่2นะคะ รายการที่2เป็นพระหลวงพ่อโตวัดหอหมกนะคะ ปี2476จังหวัดอยุธยานะคะพระดีพิธีใหญ่ องค์นี้หลวงพ่อจงนะคะหลวงพ่อปานปลุกเสกนะคะ300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่3เป็นพระพรหมสีหน้าหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ ปี2471ค่ะ พรหมสีหน้านะคะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่4ค่ะ รายการที่4จะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะหลวงปู่บุญ หลังจานยันสวยๆเลยองค์นี้นะคะ นี่ค่ะ300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่5ค่ะเป็นเหรียญหล่อจอบใหญ่นะคะ หลังยันค่ะหลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรนะคะหลวงพ่อเงินปลุกเสกค่ะ หลังยันนะคะ เหรียญหล่อ300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่6ค่ะ เป็นพระชัยวัฒน์นะคะรายการที่6เป็นพระชัยวัฒน์หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงเนื้อโลหะผสมปี2484นะคะ 300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นรายการที่7รายการที่7เป็นพระชัยวัดหลวงปู่เอี่ยมนะคะ อันนี้หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ พระชัยวัดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่8ค่ะ เป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อโบราณค่ะ หลวงปู่สุขวัดโพไซทองค่ะ รูปหล่อโบราณหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะคะ300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่9ค่ะ เป็นรูปหล่อพระฤาษีเก่าๆนะคะ ก้นต่อโค้ดเลข3ของหลวงปู่ทิมค่ะ ปู่ฤาษีนะคะ ต่อโค้ดเลข3ค่ะ หลวงปู่ทิมค่ะ300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่10นะคะ รายการที่10เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะ น่าจะเป็นของหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเล ใครรู้ที่ก็จัดไปเลยนะคะ อัดกรอบพร้อมใช้ค่ะองค์นี้300 บาทค่ะ ของเรายังเป็นกติกาเดิมนะคะ2รายการขึ้นไปเราจะจัดส่งให้ฟรีนะคะถ้า1รายการก็บวกค่าส่ง50 บาท ต่อไปค่ะเป็น รายการละ400 บาทนะคะ อันนี้3รายการจะ 1,000 บาทนะคะ เราจัดโปรให้นะคะ ถ้า1องค์ก็400แต่ถ้า3องค์ 1,000 นะคะ ชอบองค์ไหนก็นะคะ ระบุมาให้ชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์ละ200 300นะคะ ชอบองค์ไหนก็ระบุราคาระบุหมายเลขมาให้ชัดเจนจะได้ไม่พลาดนะคะแต่ถ้าท่านใดสนใจ รายการละ400หรือองค์ละ400ของเรานะคะ ถ้าท่านใดรับ3องค์นะคะ เราก็จะได้3องค์ 1,000 บาทนะคะ เริ่มรายการที่1เลยนะ รายการที่1จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายลงรักเก่าๆสวยๆนะคะ อันนี้ใส่ตลับพร้อมใช้เลย ตลับเก่าๆเลยค่ะ400 บาทค่ะ รายการที่2ค่ะ รายการที่2เป็นพระสมเด็จข้างรัศมีหลังยันหลวงพ่อกวยค่ะ องค์นี้ เนื้อออกสีน้ำตาลเข้มๆนะคะ 400 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ เป็นพระสมเด็จเนื้อดินนะคะ วัดรัตนชัย หรือวัดจีนนะคะ สร้างปี 2517และนำเข้าร่วมพิธีจตุรพิธพรชัยนะคะ ในปี 2518 นะคะ มีเกจิร่วมพิธีปลุกเสกมากมายเลย รวมถึงหลวงพ่อกวยด้วยนะคะ400 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 4 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เกศยาวลงรักทองสวยๆนะคะ พระก่อนปี 2500 นะคะ ของหลวงพ่อกวยค่ะ400 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 จะเป็นพระสมเด็จ เมื่อกี้ผิด รายการที่ 5 เป็นพระสมเด็จเกศยาวเนื้อว่านนะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะคะ ของหลวงพ่อกวยค่ะ แอดมินก็ตาลาย <laughs> อ่านผิดอ่านถูก องค์นี้นะคะ เป็นสมเด็จเกศยาวเนื้อว่านนะคะ พิมพ์เล็กหลวงพ่อกวยค่ะ 400 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 6 เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ โอ้องค์นี้เนื้อสวยมากเลยอะ เนื้อดินค่ะ 400 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 จะเป็นพระศิวลีจัมโบ้เนื้อดินนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ สวยๆเลยนะคะ 400 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 เป็นพระขุนแผนขี่ไก่นะคะ เนื้อดินหลังจานยันสวยๆเลยค่ะ ของหลวงพ่อกวยค่ะ400 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 9 ค่ะ เป็นเหรียญยัน4นะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ เหรียญยัน4หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ 400 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 เป็นพระพุทธชินราชสองหน้า องค์นี้ของหลวงปู่เผือกค่ะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ ชินราชสองหน้าค่ะ พระพุทธชินราชนะคะสองหน้า 400 บาทค่ะ ต่อไปค่ะเป็นรายการพิเศษนะคะมี6รายการรายการละ500 บาทนะคะรายการที่1ค่ะ รายการที่1จะเป็นพระขุนแผนหลังยัน5ตะกรุด2ดอกนะคะ ต่อโค้ดเลข9กับเลข3หน้าเก็บบูชานะคะอันนี้เป็นเลข9เลข9จะเป็นเลข9ไทยค่ะ เลข3จะเป็นเลข3อาราบิก นี่ค่ะหลังตะกรุด2ดอก500 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่2เป็นพระสมเด็จขาโต๊ะหลังเม็ดข้าวสารดำ5เม็ดนะคะ ของหลวงปู่โต๊ะค่ะอัดกรอบพร้อมใช้นะคะ เป็นกรอบแบบเก่าๆเลย หลังข้าวสารดำ5เม็ดค่ะ สมเด็จขาโต๊ะนะคะหลวงปู่โต๊ะค่ะ500 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่3เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะหลวงพ่อกวยค่ะพร้อมหลังติดสิงเลยพร้อมติดสิงด้านหน้าเลยนะคะ พูดผิดพูดถูกแอดมินขอโทษที แหวกม่านติดสิงนะคะ500 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่4ค่ะ พระผงรูปเหมือนนะคะ รุ่นแรกของหลวงปู่ดุลนะคะรุ่นกำแพงแสนนะคะ อัดกรอบพลาสติกมาเรียบร้อยนะคะพร้อมใช้เลย500 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่5ค่ะ รายการที่5เป็นพระชัยวัฒน์จอมสุรินทร์นะคะหลวงปู่หงวัดเพชรบุรีนะคะสวยๆเลยสวยจริงๆนะคะสวยมาก สวยมากนะคะ จอมสุรินทร์ค่ะ มีต่อโค้ดด้านหลังด้วย500 บาทค่ะ ชัยวัฒน์จอมสุรินทร์นะคะ ต่อไปค่ะเป็นปลัดขิกปุ้มปุ้ยนะคะ เนื้อไม้พญางิ้วดำหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกค่ะ มีจานยันรอบองค์เลย นี่ค่ะ หลวงพ่อยิดหนองจอกนะคะวัดหนองจอก500 บาทค่ะ รายการทั้งหมดของเรานะคะท่านใดสนใจก็ อยากชมเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้ที่ yuyu369789 นะคะอาจจะโทรมาสอบถามพูดคุยจับจองกับเจ้าของพระ 90925145646 วันนี้ ช่องน้ำใจพระเครื่องขอขอบคุณนะคะท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะคะสนใจก็ทักมาได้นะคะเราจะพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะสำหรับ EP 89 ก็ สวัสดีแล้วก็ขอบคุณค่ะ